สาธุสปอนเซอร์เจ้าขาได้โปรดเข้ากันมาสักทีแต่ตอนนี้แบบว่าทำมาหากินซื้อวิกซื้อนั่นซื้อโน่นลงทุนเยอะแต่รายได้ไม่มีจะหมดตัวอยู่แล้วสปอนเซอร์เจ้าขาได้โปรดเข้ามาทีเถิดเห็นคนอื่นนะดังเปรี้ยงนี่ปาก็ไป 40,000 ผู้ subscribe เลยไม่มีสปอนเซอร์เข้ามาเลยได้โปรดเถอะค่ะสาธุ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 สปอนเซอร์เจ้าขาได้โปรดเข้ามาสักทีเถิดจะอดตายอยู่แล้วเพียง สาธุเจ้าค่ะเอ้ยได้โปรดช่วยลูกด้วยเถอะจ้า อะไรเนี่ย Aloe Moringa Detox Gel ไฮเนเจอร์ว่านหางจระเข้ผสมสารสกัดเม็ดมะรุมมาได้ไงอะหรือว่านี่คือสปอนเซอร์ สำหรับวันนี้นะคะ MadamPam ก็จะมาบำรุงผิวให้สวยเปล่งปลั่งจากภายในนะคะให้หนังหน้าเนี่ยเป๊ะเวอร์ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะไอเนเจอร์นี่แหละค่ะช่วยได้นี่ใช้มาแล้ว1สัปดาห์ตอนนี้เนี่ยจะแต่งเป็น Marilyn Monroe แต่มาริลีนม้วนโลหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูเป็นป้าวิวแก่จังเลยแต่ทาอันนี้เนี่ยเป๊ะปังเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะว่าเราจะแต่งกันยังไงให้หน้าสวยสะพรึงเป็น Marilyn Monroe ค่ะไปค่ะ อีแพมจะเล่นใหญ่ไปไหนคะเราก็มีผู้สนับสนุนใจดีนี่เลยค่ะอะโลโมนิก้าดีท็อกเจลเราใช้ทาก่อนนอนก็ได้ทาตอนกลางวันก็ได้นะคะประสิทธิภาพโอเคดีมากค่ะเราทาตัวนี้ก่อนเลยนะคะใช้มาแล้ว1สัปดาห์มันแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยทาปุ๊บแห้งปั๊บเลยตอนเช้าทาบางๆตอนกลางคืนทาหนาๆได้เลยนะคะมาร์กหน้าไว้ มีขายในวัตสันนะตามหากันเองนะคะ หนังหน้าก็จะดีไปด้วยนะ หลังจากทาครีมเนี่ยต้องรอให้แห้งก่อนนะเธออย่าโปะไปจนเจ๊งนะคะเอาละตอนนี้เราก็บีบเข้าไปนะคะน้องๆบอกว่าพี่แพมโง่นะคะอันนี้เป็นจุกปั๊มบีบนะคะแต่ว่าจะใช้ขอบๆนี่แหละค่ะเป็นไงคะแล้วแต่วิธีใช้เนาะวันนี้เราใช้นิกนะคะ NYX นี่เองตัวนี้นะคะมีความขาวกับผิว2เบอร์ชอบใช้มาแต่งฝรั่งค่ะ และพับที่เราใช้นะคะจะเป็นพับของอาจารย์ฟูกเหมือนเดิมค่ะปัญหาของการแต่งหน้าในลุคนี้เนี่ยหลายๆคนก็คือบอกว่าใส่ผมขาวแล้วแก่นะคะถ้าผิวขาวแล้วหน้าเทาให้เลือกผิวขาวกับสีผิว2เบอร์นะคะน่าจะได้ดู bright นะคะแล้วก็ใช้พับที่ดีมีคุณภาพนะคะของอาจารย์ฟูกเนี่ยแหละโอ๊ยแม่เจ้าดีงาม ทำหน้าให้ขาวให้ bling ด้วยนี่เลยค่ะของคาเมล่านะคะรองพื้นชนิดครีมที่มีสีขาวสว่างนะคะ วันนี้เราใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้านะเพื่อที่ว่าให้หน้าเราดูเป็นฝรั่งมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ถมไปให้ขาวขาวได้เท่าไหร่ยิ่งดีแต่ว่าไม่ต้องขาวจนเทานะคะแล้วเดี๋ยวเราต้องลงตัวด้วยทีหลังนะคะเพราะมารีนางขาวนางสวยเซ็กซี่ มีพับที่ดีก็แต่งหน้าง่ายขึ้นนะ มา shading ให้หน้าชัดกันนิดนึงโดยที่ยังไม่ต้องทาแป้งนะคะโดยการใช้นี่เลยค่ะสีเราจะเลือกใช้สีนี้กับสีนี้นะคะผสมกันของมอร์ฟรีนะจ๊ะการที่เราทาแบบนี้ไปก่อนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดูเนียนได้เพราะว่าทาไปเนี่ย1ติดทนนะคะ2ทาแป้งไปแล้วมันเฮ้ยกลมกลืนนะคะพูดจริงไม่กักแต่ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีอ่ะมันก็ช่วยได้ไปมีชัยไปกว่าครึ่งนะสวยปังอลังเวอร์แต่ถามว่าของถูกดีไหมก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเราต้องมี trick การใช้นะคะ ของแพงมันใช้ง่ายแต่ของถูกอ่ะต้องมีวิธีใช้อย่างถูกที่ควรนะคะ เราจะมาใช้แป้งฝุ่นกันนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นแป้งลอร่ามันบางมันเบาแล้วมีวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะจะได้ไม่กรอบอันนี้หายไปหมดเนาะ วิธีทาได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดนะคะควรทาทั่วใบหน้าแล้วก็ใต้ดวงตาหลายคนบอกว่าหูยพังค่ะคุณแม่ก็ทริคง่ายๆก็บอกแล้วทาทั่วหน้าแล้วแตะดูว่าที่หน้ายังมียางอยู่หรือเปล่าที่เหนียวก็คือยังทาไม่ทั่วกดไปอีกทาไปหน้าเล็กก็ใช้ได้นานหน่อยหนึ่งกระปุกอะชอบมาถามว่าคุณแม่ขาแล้วมันจะใช้ได้กี่เดือนกี่ปีกี่วันถ้าไม่ค่อยแต่งอะเฮ้ยอยู่ได้นานเป็นปีแต่ถ้าเกิดว่าแต่งทุกวันเนี่ยหน้าใหญ่อะก็ประมาณ1เดือนก็หมดแล้วหน้าเล็กๆเนี่ยก็ประมาณแบบว่า2เดือน3เดือนกลัวหมดทำไมหมดก็ซื้อใหม่โอเคเป้า มาถามว่าใช้ได้นานเท่าไหร่จะรู้ไหมเนี่ยหน้าใครจะใหญ่หน้าใครจะเล็ก <laughs> พอคิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะเราก็จะมาใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มีก้านเล็กและก็สีอ่อนนะคะเราจะไม่ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรเพราะว่านักเรียนจะบอกว่าจะคุณครูขาครูแพมขาชอบซื้อตามอะไรอย่างนี้ซื้อตามดีค่ะถ้าดีเราก็มาแนะนำแต่ว่ารุ่นนี้มันไม่มีขายแล้วอ่ะก็ไปใช้รุ่นอื่นดีกว่านะคะที่เราแนะนำกันไปในคลิปอื่นๆมากมายนะเราก็เริ่มเขียนเลยนะคะลุคนี้เนี่ยผมทองใช่ไหมคิ้วไม่ต้องเข้มมากเป็นสีน้ำตาล หลายคนถามถึงคลิปเขียนคิ้วนะคะแม่แพมคะทำคลิปสอนเขียนคิ้วลูกคะดูปากนะคะคลิปเก่าค่ะมีแล้วไปดูนะคะยอดวิวจะได้เพิ่มขึ้นบ้างนะคะเพราะตอนนี้ยอดวิวตกต่ำมากน้องสารนะคะสงสารแม่เถอะลูกไปดูคลิปเก่าๆก่อนเนาะ มาเลยลินคิ้วโก่งนะจ๊ะ เราจะมาเขียนคิ้วเขียนตาเราจะวนเวียนอยู่กับถาดนี้นะคะเราจะสามารถ adapt ได้ก็คือว่า Naked ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อ matte เนื้อ matte ทำยังไงคะสีเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบว่าเฮ้ยเราสามารถเอามาเขียนคิ้วได้ด้วยเราก็จะใช้เขียนคิ้วกันในวันนี้ค่ะเราซื้อแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มค่ะที่เอามาเชียร์บ่อยๆเนี่ยสปอนเซอร์ไม่ได้ให้ซื้อเองนะคะใช้คุ้มใช้จนกว่าจะหมดนะจ๊ะเราเลือกใช้สีอันนี้เนาะที่หัวคิ้วเพราะว่าคิ้วมันจะเป็นสีอ่อนไม่ต้องเข้มนะคะลุคนี้ โอเค ผ่านเราก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะของเคสนะคะที่ปัดคิ้วอันนี้เนี่ยจะเป็นสีค่อนข้างอ่อนนะคะเกือบเท่าสีผมเลยนะคะสีมันขี้อันนี้ก็จะเป็นขี้ของขี้เด็กนะคะขี้เหลวของเด็กนะคะเด็กไม่เกิน1 ขวบก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะใช้ปัดไปผมสีอ่อนขนคิ้วเราก็ต้องอ่อนนะคะอันนี้ของเคสนะคะใช้ดีงามชอบหลายคนก็บอกให้แนะนำของถูกแนะนำของถูกไปซื้อไปใช้ไม่ดีก็บอกแล้วมันต้องมีวิธีใช้ก็ตามราคานะคะอย่าบ่นเลยนะโอเคเราไม่ค่อยได้ใช้เลยกับอันนี้นะคะนี่คือดินสอเขียนคิ้วแต่เราจะมาเขียนตาล่างแล้วก็ตาบนตรงคัดเบ้านิดนึงเนาะอันนี้ก็คือทริคพิเศษของมาดามแพมนะจ๊ะเป็นสีน้ำตาลอมแดงๆนิดนึงซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเขียนไป มาเลีนเบ้าตาเขาลึกนะคะอันนี้คือการหลอกลวงชาวบ้านเขียนเบ้าตา กลับมาเวียนว่ายตายเกิดกับตัวนี้ต่อนะคะในเกตเนื้อ matte ตัวนี้เนาะเราจะใช้สีนี้กับสีนี้ในการคัดเบ้านะคะเพื่อที่ว่าจะได้ดูเฮ้ยมีมิตินิดนึงนะคะค่อยๆแต้มไป สำหรับใครที่ตาบวมแนะนำนะให้ใช้ประมาณเนื้อ matte อย่างนี้นะคะมันดีงามเพราะว่าตาเราเนี่ยจะได้ดูไม่บวมแต่ถ้าใช้เนื้อ metallic เนี่ยนะตาเราจะบวมแนะนำว่าใช้พู่กันปลายฟุ้งเนาะจะได้ฟุ้งจะได้ดูแบบว่าไม่จงใจจนเกินไป เราเพิ่มเบ้าความโตด้วยนี่เลยค่ะ gel liner นะคะของ ODBO เขียนขอบตาด้านในและเปลือกตาบนค่ะให้แบบว่าขาวสว่างแล้วดูนวลดูวาวดูเซ็กซี่ เอาล่ะแล้วเราจะมาสร้างเบ้าตาให้นูนให้วาวอนาตาเซียตัวนี้ Moonshine นะคะเอาเป็นสีม่วงอ่อนเนาะจะได้แบบว่าตาบวมๆนิดนึงนะคะเพราะฝรั่งเนี่ยเขาจะตาบวมๆใส่ให้มันเงาๆนะคะจะได้ดูสร้างมิติเป็นชั้นตาชัดแล้วก็แหลมขึ้นนะคะ เย่สวย สวยมากอนาตาเซียช่วยนะพูดเลยฉันรักมิทีนอีกแล้วนี่ค่ะดินสอเห็นไหมอันเก่าเนี่ยมันยังดีอยู่ไม่ค่อยติดแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาอันใหม่มาใช้เพราะว่าเราจะต้องกรีดอายไลเนอร์อย่างคมชัดใช้มานานมากนะคะ Super Black เนาะเลิศเขียนไปนะคะลุคนี้เนี่ยต้องมีความคมชัดของอายไลเนอร์เนาะยุคนั้นคือผู้หญิงต้องกรีดอายไลเนอร์ฉ่ำๆเซ็กซี่ขนตาแน่นๆ และต่อจากนั้นนะเรามีเทคนิคดีๆมาบอกกันก็คือว่าลุคนี้เนี่ยเราจะไม่เขียนตาดำๆแต่ว่าเราจะมาทำยังไงให้ขนตาล่างมันชัดเราใช้อายไลเนอร์เนี่ยพู่กันเนี่ยสามารถจุดเป็นไข่ปลาบริเวณใต้ดวงตาได้เพื่อที่ว่าเฮ้ยหลอกลวงว่าเราขนตาเยอะเป็นจุดๆนะ แบบนี้นะมันคือการหลอกลวงนะคะแล้วค่อยปัดมาสคาร่านะจุดๆไปอย่างนี้แหละแล้วมันจะดูแบบว่าแต่งหน้าไม่เยอะ เราก็จะมาติดขนตากันนะคะ อันนี้ก็ปัดขนตาด้วย Maybelline New York เหมือนเดิมนะคะ ประทับใจเราก็ชอบมากๆนะคะ Maybelline New York น้องเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอ่านว่ามีนบุรีหนองจอกนะคะพี่แพม โอเคค่ะมีนบุรีหนองจอกนะคะ หรือ Maybelline New York นี่เองนะคะมีนบุรีหนองจอกโอ้ยใกล้เคียงกันเลยอะขนตาที่เราจะใช้ก็จะเป็นขนตาขนมิงนะเรารอให้หมาดนิดนึงเราก็จะเมาส์กันเรื่องคลาสเรียนเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมเนี่ยเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมาก ไม่ใช่ว่าคนมาเรียนเยอะนะ แต่หมายความว่าเป็นเรื่องดีๆที่ในคลาสเรียนเนี่ยมันเหมือนกับการเล่าสู่กันฟังพบปะกันแพมแบบว่าเครียดหนักนะ เพราะว่าทุกคนมาด้วยความหวังว่า 1 จะเจอมาดามแพมแล้วก็จะต้องพูดคุยกับมาดามแพมแล้วก็เรียนกับมาดามแพมซึ่งเอาง่ายๆก็คือว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เต็มที่กันจริงๆค่ะแพมก็ไปขอสปอนเซอร์อะไรเงี้ยจากพับบ้างของอาจารย์ฟูกบ้าง จากเครื่องสำอางแบรนด์นู่นแบรนด์นี่อะไรก็ว่าไปนะคะ สิ่งที่แพมรู้สึกดีก็คือว่าการที่แพมทำคลิปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความรู้ แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆที่แพมสัมผัสได้ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าตอนกลางคืนเข้าเวรที่โรงพยาบาล แล้วก็นั่งฟังตอนเข้าเวรเหมือนกับพี่แพมเป็นเพื่อน บางคนก็ทำงานข้าราชการเครียดมาจากที่ทำงาน แต่สุดท้ายเครียดมากก็ต้องมานอนฟังแพมก่อนนอน เพราะเอาจริงๆก็คือว่าแพมเหมือนเป็นเพื่อนที่คลายเครียด น้ำตาจะไหล แล้วมีคุณแม่คุณลูกมาด้วยกันเป็นแฟนคลับทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ยแพมก็ดีใจเดินทางมาจากชุมพร เดินทางมาจากนครราชสีมา ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย และน้องที่บอกมีคนเมาส์ว่าไม่สวยอ้วนนั่นนู่นนี่ แต่เขาก็กล้าที่จะมาแต่งหน้าแต่งตัว เพราะแพมขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยค่ะ คุณมีความสุขแพมก็มีความสุข ไม่มีพวกคุณก็ไม่มีมาดามแพมในวันนี้ค่ะ เราจะมาเลือกใช้ The Balm กันในการปัดแก้มในวันนี้นะครับ สาวยุคนั้นนะชอบปัดแก้มแบบแดงๆฉ่ำๆนี่เลย เราจะเลือกโทนแดงนิดนึงแล้วก็ผสมกับสีนี้นะคะ เพื่อเป็นประกายนิดหน่อยค่อยๆ แตะไปนะคะ แต่ The Balm นี่ฉ่ำจริงนะย้อนยุคแล้วน่ารักน่ารัก ยิ้มปัดไปที่วงแก้มค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่แบบว่าอุตส่าห์เดินทางกันมาทั้งสุราษฎร์นครราชสีมา และชุมพรอีกแบบโอ้ยมันเป็นความรู้สึกดีๆ แพมบอกเลยอ่ะแพมอยากจะเลิกจัดแล้วล่ะว่าไม่อยากจัดคลาสเรียนแต่งหน้าแล้วแต่มันมีความสุขอะแพมแบบนึกในใจว่าจะเลิกล้อมแต่แบบว่าคนให้กำลังใจแล้วแบบทำให้แพมแบบว่าสู้ต่อไม่อยากจะหยุดอะทุกคนให้กำลังใจแพมหนักมากทั้งๆที่ทุกคนเนี่ยเจอทั้งเรื่องโดนล้อโดนการเมืองในที่ทำงาน เจออะไรกันมาเยอะแยะเนี่ยเขายังไม่ท้อแต่ทำไมแพมท้อแพมก็จะสู้เพื่อคนดูเนี่ยแหละค่ะ ดูกันไม่เท่าไหร่ก็เหอะแต่แพมก็จะสู้ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ และเราจะมาใช้ Lip Tree Concept Color ในการตัดขอบปากนะคะ แล้วใช้ตัวนี้ค่ะของ Wet n Wild พังพินาศมากนะคะ ซึ่งเป็นลิปที่เราสามารถหาซื้อได้ในวัตสัน และตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ iNature นะ สามารถซื้อได้ในวัตสันเช่นเดียวกัน เราก็จะมาทาตัวนี้เป็นขอบปากก่อน เพราะว่าสาวสมัยนั้นเนี่ยทาปากแดงกันมากมีความสุขนะคะที่ได้ทำคลิปอย่างนี้เนี่ยขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจริงๆเนาะที่แบบว่าคอยติดตามมาตลอด อ่านคอมเมนต์แล้วมีความสุขวันนั้นนะสอนไปน้ำตาไหลไปพูดกันไปน้ำตาไหลไปหน้าเละตุ้มเป๊ะไปแต่มันคือการพิสูจน์นะคะว่าการแต่งหน้าแล้วแบบว่าเครื่องสำอางเรากันน้ำจริงๆสูตรคัดกรองมาแล้วโดยมาดามแพมนะคะ เรียนทุกคนที่ใช้เครื่องสำอางในมาดามแพมเนี่ยทุกคนร้องไห้เหมือนกันหมดเลยแต่หน้าไม่ด่างค่ะ ในค่าเรียนนี้นะมันเหมือนเป็นกำลังใจให้กันมากๆมันเหมือนกับว่าโอ้ยมีความสุขค่ะ สุขมาก ถ้าใครเนี่ยอยากจะเป็นช่างแต่งหน้าต้องมีความพยายามแล้วก็มีความตั้งใจให้มากนะคะดูคลิปมาดามแพมที่บ้านเนี่ยคุณก็สามารถเป็นช่างได้เหมือนกันคุณไม่จำเป็นต้องมาเรียนแต่การมาเรียนมันเหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มเติมและก็ให้ความรู้ส่วนใครที่เรียนกับมาดามแพมแล้วดูคลิปต่อไปเดี๋ยวก็เก่งนะคะ ถั่วดำทำอะไรแฮะถั่วดำดูสิถั่วดำนี่มันยุ่งวุ่นวายจริงๆอีจำสแกเนี่ย
ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเคยเห็นแมวกระสือกันไหมครับ
คืออะไรอ่ะ <laughs> แมวลอยได้นี่ถั่วดำนะคะมา jump scare กันอีกแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมนะคะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนติดถั่วดำมากกว่ามาดามแพมแล้วนะคะทำไมคลิปนี้ไม่มียายถั่วดำนะคะดำทักทายเขาหน่อยสิลูกแอะทำไมทำหน้ามึนอย่างนั้นนะ และที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือไฟนะคะเพราะ Marilyn Monroe เป็นผู้นำทางด้านการมีไฟนะคะไฟในยุคนั้นเนี่ยทำให้เซ็กซี่มากเราจะใช้อายไลเนอร์ของ Maybelline เอ้ยไม่ใช่มิทีนะคะตอนนี้จุดไปตรงนี้เนาะเซ็กซี่เซ็กซี่เขาบอกผู้หญิงมีไฟเซ็กซี่ดูข้างนี้ดีอ่ะข้างนี้ดีกว่าเนาะ ผู้หญิงมีไฟสมัยนั้นคือเซ็กซี่แต่ผู้หญิงสมัยนี้มีไฟคือปากจัด <gasps> คืออะไรย่า เราจะวกกลับมาที่ Anastasia Moonshine นะคะเพิ่มความเงาเบาๆน่าจะได้สะดุ้งมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะหลายๆคนเนี่ยหน้าก็แพมนี่แหละเพราะว่ามันหักมันแบนมันบานเนาะเราก็ต้องเฮ้ยหาอะไรจุดหลอกบ้างเงาๆเนี่ยมันจะได้นูนได้โหนกนะคะแนะนำไว้ใช้โทนสีขาวอมเหลืองๆนิดนึงเนาะเทคนิคเมคอัพเนี่ยมันช่วยให้เราสวยเด้งได้จริงๆนะ สวยเผ็ดเซ็กซี่ได้ยังเดี๋ยวไปลงตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง เห็นไหมล่ะคะเสร็จไปแล้วกับลุคของ Marilyn Monroe ถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีมาดามแพมในวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามและทุกๆกำลังใจที่มีให้จริงๆค่ะความสุขที่แพมมีก็อยู่ที่ตัวคุณละค่ะไม่ว่ายอดวิวน้อยยังไงแพมก็จะทำต่อค่ะเพื่อทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แพมลุค Marilyn Monroe ทำง่ายๆที่บ้านและนี่ค่ะผู้สนับสนุนใจดีจากอโลโมรินกาดีท็อกเทลนะคะเนี่ยหาซื้อได้กันตามวัตสันนะคะใครอยากได้อยากสวยสนับสนุนจัดไปค่ะอย่าช้าอย่าได้แคร์ดีจริงแพมถึงบอกต่อไม่ใช่เพราะให้ตังค์นะคะเพราะดีจริงๆทาแล้วว่าแห้งเลยสนิทดีงามมากใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามาดามแพมเนี่ยจะมาในลุคของอะไรใครอยากติดตามแฟนเพจหรือ Facebook แพมนี่เลยค่ะลิงก์ข้างใต้เลยหรือจะสั่งซื้อ hair shadow ก็เช่นเดียวกันลิงก์ข้างใต้ค่ะบ๊ายบาย